คลิปนี้สำหรับใครที่ต้องการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะในราคา 80 บาทบนแอปเป๋าตังวันนี้บุ๋มมีวิธีการซื้อสลากง่ายๆมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 2 มิถุนายนปี 2565 นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบนแอปเป๋าตังซึ่งตอนนี้เปิดให้บริการวันแรกแล้วนะคะใบละ 80 บาทซึ่งถูกรางวัลแล้วนะคะได้เงินครบไม่มีโกงแน่นอนนะคะยืนยันจากทางรัฐบาลนั่นเองค่ะแต่ก่อนไปรับชมวิธีนะคะแล้วก็การซื้อจะเป็นอย่างไรนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องโหลดแอปเป๋าตังมานะคะเสร็จแล้วเราก็จะต้องยืนยันตัวตนให้ถูกต้องนะคะทีนี้ก็จะขึ้นคำไอคอนนะคะซื้อสลากดิจิตอล80 บาทก็กดเข้าไปซื้อเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะขึ้นให้นะคะบอกว่าเริ่มต้นใช้งานเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็อ่านเงื่อนไขนะคะแล้วก็ข้อตกลงต่างๆแล้วก็กดยินยอมรับ เงื่อนไขแล้วก็ใช้บริการเสร็จแล้วก็กดตกลงได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราถ้าเกิดว่าเราอยากค้นหาเลขเด็ดอะไรเนี่ยเราก็สามารถค้นหาได้เลยนะคะ นี่ ก็ค้นหาเลขได้เลยนะคะพอเสร็จแล้วนะคะเราได้เลขที่ถูกใจแล้วนะคะเราก็กดเข้าไปซื้อสลากได้เลยค่ะสมมติว่าผมกดไปแล้ว1ใบนะคะทีนี้อยากได้เพิ่มก็กดคำว่าเพิ่มสลากได้เลยนะคะ พอได้เลขที่ต้องการแล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะก็กดที่ชำระเงินนะคะซึ่งเขามีเวลาให้นะคะประมาณ15นาทีจะต้องชำระเงินยอดนั้นนะคะภายใน15นาทีนะคะไม่งั้นก็สลากก็จะหลุดลอยไปให้คนอื่นกดซื้อนะคะ นี่กดชำระเงินเสร็จแล้วนะคะเขาก็ จะขึ้นอันนี้เงินบุ๋มไม่พอนะคะเงินบุ๋มมี77บาทใน G Wallet เนาะ บุ๋มก็จะกดเติมเงินนะคะก่อนซื้อแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบลองทำแล้วนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะซึ่งบอกเลยว่าราคาคือถูกมากถูกกว่าท้องตลาดที่เราไปเดินเจอใบละ100 110 120อย่างนี้ก็มีนะคะโอเคค่ะก็อุดหนุนรัฐบาลกันหน่อยโอเคนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ